สวัสดีครับ มาพ้อกันครับผมมื้อนี้ กินตำกระท้อนครับผม
บาร์
บ้านเฮาเพิ่นก็ฮ้องว่าตำบักต้องล่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้องบาดปลาแดกไหม อันนี้มันปลาหยังเนาะตอนบักไง
อืม
ก็จะมีตำกับตำมาตำกันอีกบัดตำซ่าครับผม นี่ก็เป็นปอเปี๊ยะจากเวียดนามนะครับครับยังก่อนห่อยังก่อนคอลอเคเล
พาโล
สลัดโลไหม
อ๋อจ้า
นี่ก็เป็นทอดหนังไก่ เป็นบ่แม่นอาหารเลี้ยงนะครับผม กับแกล้ม
ออเดอร์
ออเดิร์ฟ <coughs> มาแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้กินนำกันกับบัดดี้ครับ
มาเลยครับพี่น้อง
แล้วก็แฟนผมบ้าตาฮักงามจังนะ
จ้า
ป่านนางฟ้ากระซ้ำนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะมาจักคำ
ทดสอบ
ทดสอบปอเปี๊ยะเวียดนามซะก่อนเบิ่งดิล่ะ
อืม
ไส้ปวด <coughs> ไส้ปวด
บางบะแบบ
เสียบเสียบ
อืมทำสิ
ดอกแก้มผักอีเลิศใบชะพูบ้านผมห้องผักอีเลิศบ้านตู้เจ้าห้องว่าหยังปลางัวไป <laughs> แซ่บครับ import จากตลาดดงขุมข้าวครับ ตลาดบ้านดงขุมข้าวร้านยายเตี้ย ผมไปซื้อประจำร้านประจำครับผมยายเตี้ยจำแซ่บแซ่บเลยคือตักเส้นขึ้นนะเส้นยาวครับเราบ่ตัดมันก็จะจุ่มน้ำแล้วกัน <coughs> สิได้ครับผม มา
สวัสดีค่ะ
โอ้นัวไปแล้ว
มาเด้อพี่ส้มตำ
มา อีก
เอาเลย
นั่ง
เอาคนเขาเวียนเอาไป
อ๋ออีกแล้วมอน
รับอยู่รับอยู่
ลูกพี่ว่าเอาไปบ่500มานั่งเฝ้า
นี่
อันนี้
500มาได้เด้
ผัด
โอ้500
หนัง
500
แล้ว
ไก่
พอกันไม่ได้หรอกสะ
กลางคืนไหม
จิ้มครับ จิ้มกับน้ำจิ้ม
กลางคืนไหม
น้ำจิ้มสลัดโลไหม
500จ้า
กัน500มันต้องมีคนมานั่งดิ
เออว่ะก็เข้ากันอยู่
500
โอ้ยตอบเลยตอบไม่หลดเลยตอบเฮียกันตอบ
อย่างสองได้เป็นหวา
ฮะ
อย่างได้เป็นหวา
ปอเปี๊ยะอีกครับ
เมื่อวานเหรอหน้าประยุ
คือเก่า
มีแผลอยู่เนี่ยมั้ย
ปลาน้อยโทษแล้ว
อืม
ปกติเรามานั่ง
เราอยู่หน้าขี่รถไปถามมึง
ยี่สิ
ด้านล่างทำไม
ตำบักต้องเกือบลืม ตำกระท้อน
โอ้ยเรา เราเห็นสวน
เฮ็ดสวนอยู่ไส
ข้างล่าง
กินครับ
อ๋อข้างล่างมีสวนนำบ่
มือ
ลงไปเลย
มะเขือ
เล่านะ
ไปเบิ่งกันนะ
มะแขวงครับมะแขวง มะเขือพวงอ่ะ หรือว่ามะแขวง เยี่ยมบ่ ไป นัวปลาแดก หมักคัก แล้วผัก ใส่กันเบิดเลย แซ่บ เอาทำนี่ละ ไปกินต่อ มันจะเนื้อสม ปวดท้องอะไรมาแรง ไปครับผม